พี่ทับทิมน้องเปเป้
สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่องค์พระสมุทรเจดีย์ สมุทรปราการ วันนี้ พอดีว่าพาพี่ทับทิมกับเปเป้นะ แล้วก็แม่จูน แล้วก็บรรดาเพื่อนๆของแม่จูน มาเดินเล่น ป่าต้นจากที่พระสมุทรเจดีย์ เพราะว่าไม่ได้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว แล้วก็บางคนยังไม่เคยมา ก็เลยจะลองพามาดู ว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน เข้ามาด้านในแล้วนะครับ มาดูกันว่าข้างในเขาจะเป็นยังไง จำไม่ค่อยได้แล้วแหละ เพราะว่า สามสี่ ปีแล้วไม่ได้มา โอเค เราก็เข้ามาข้างในตัวเขาเรียกว่าอะไร วิหารหรือมณฑปนะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกัน เราก็สักการะพระประธานที่อยู่ในวิหารเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นที่ป่าต้นจาก บริเวณข้างๆ ริมน้ำ ไปดูซิว่าอากาศจะร้อนไหม แต่วันนี้น่าจะไม่ร้อนนะ ป้อมผีเสื้อสมุทร อ่ะอันนี้ น่าจะเป็นทางเข้าไปนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วอะอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ แต่จำได้ว่าเขาจะขึ้นสะพาน ข้ามไป เดินเลียบไปอ่ะนี่แหละ ก็อันนี้ก็จะเป็นสภาพของ ทางขึ้น พอเราเดินมาจากด้านนี้นะ เราก็จะเดินขึ้นมา วันนี้ก็จะออกแนวผจญภัยหน่อยนะครับ แล้วก็สถานที่เขาก็น่ากำลังจะปรับปรุงอยู่ มันก็จะดูเก่าๆหน่อย เราก็เดินข้ามสะพาน เพื่อจะไปทางเดินข้างล่าง ที่อยู่ทางนู้นนู่น นั่นไง นั่นน่ะ ที่จะเป็นสะพาน เดินชมป่าต้นจาก อันนี้ก็จะเป็นวิวสองข้างทางระหว่างสะพานนะครับ นี่ เด็กๆกำลังกำลังตื่นเต้นกับปลาตีน เดี๋ยวไปเห็นปลาตีนไหมครับ
เห็น
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ
ขอเจอปลาปิรันย่าได้ไหม
โอ้โห มีปลาปีรัญญาด้วยเหรอ
โอ้โหดูเรือ
นู่น ต่อตอนนี้เป็นช่วงน้ำแห้งนะ ทับทิมจำได้ไหมคะ ทับทิมกับเพื่อนๆนะคะ
ฮะ
จำจำได้ไหมว่าเราพ่อเคยพามา
จำไม่ได้
จำไม่ได้เพราะตอนนั้นทับทิมยังเด็กมากเลย ลมเย็นมาก วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อน ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิบโมง อีกห้านาทีสิบโมง ตอนที่เคยมารอบนู้นน่ะ มาช่วงบ่ายตอนนั้นร้อนมาก มาช่วงหน้าร้อนด้วย อันนี้มาช่วงหน้าฝน แต่ตอนนี้ยังไม่มีเมฆฝน ฝนน่าจะไม่ตก อันนี้ครับ อย่างที่บอกว่าพอเราเดินมา บนสะพานนะ เราเดินมาปุ๊บ เราก็เดี๋ยวเราจะลงไปเดินด้านล่างกัน ก็คือนี่ ตรงนี้จะเป็นทางเดิน อ่ะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างกัน อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปด้านล่างแล้วนะครับ นี่ ข้างบน นี่ป่าจาก เต็มไปหมดเลย ตอนนี้พวกแม่จูนกับเด็กๆก็ลงไปอยู่ข้างล่างกันละตอนนี้ก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ นู่นสะพานที่เราขึ้นมา เมื่อกี้ที่เราข้ามฝั่งมา ไม่มีลิงครับ ไม่มีลิง <laughs> เดี๋ยววันนี้เด็กๆซนเป็นลิงเลย พามาเดินเล่นศึกษาธรรมชาติ ทัศนศึกษากัน ผ่านปูนคอนกรีตทอดยาวมา เดินไปเรื่อยๆ จุดสิ้นสุดผมจำชื่อไม่ได้นะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอ ไปอ่านป้ายกันตรงนั้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็เคยมานะรอบนั้นอ่ะ เจอตัวเงินตัวทอง เจอน้องตัวเบลเลอร์เลย คณะเดินทางของเราก็เดินล่วงหน้าไปตรงนู้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเดินตามไป ตรงนั้นมีเรือข้ามฟากด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาข้ามไปทางไหน ว่าเขาข้ามไปลงที่ท่าไหนกัน น่าจะไม่รู้ว่าถึงตรง ตลาดบางน้ำผึ้งหรือเปล่าที่เคยมา หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ เพราะว่า ไม่ค่อยรู้เรื่องเส้นทางแถวนี้เหมือนกันครับ พอเราเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาพบกับ จุดสิ้นสุดของทางเดินชม ป่าต้นจาก แล้วก็จะมีท่าเรือมีโป๊ะเรืออยู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกัน ตรงนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกอะไร เนี่ย ป้อมผีเสื้อสมุทรอ่ะใช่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 ป้อมผีเสื้อสมุทร ไอเราก็ลืมไปว่าตอนเดินเข้ามาเขาก็เขียนชื่ออยู่ว่าป้อมผีเสื้อสมุทร โอเค เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เด็กๆก็กำลังดูปลา ปลาตีนใช่ไหม เปเป้เห็นไหมครับ อ๋อ นู่นนู่นปลาตีนอยู่นู่น อ่า มา เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ใช่ ตัวใหญ่เลยอ่ะ นู่นอ่ะว่ายไปนู่นละ
นู่นมันมองเราเนี่ย
ไหน อ๋อ เออ ตอนนี้ก็ มีเรือวิ่งแล่นผ่านไปผ่านมา อันนี้ก็ คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ บริเวณป้อมผีเสื้อสมุทร อืม ก็ครั้งนี้เราไม่ได้พาเข้าไปเยี่ยมชมภายในป้อมผีเสื้อสมุทรนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะเป็นสภาพแบบนี้นะ มันก็จะโทรมๆหน่อยแต่ก็ มีคน มาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา ไปทางออกกัน ตัวเบลเลอร์เลยอะเดินออกมา เด็กๆมาดูตัวเงินตัวทองกันเหรอ
ว่าหนูจะออกมาได้อะ
<laughs>